สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ Zombie World นั่นเองนะครับ และทางกลุ่ม The Ripper นะครับได้เรียกทุกกลุ่มในประเทศนะครับมารวมตัวกันนะครับเพื่อก่อปฏิวัตินั่นเองกับทหาร เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์นี้กันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น Let's go
สร้างกลุ่มดักแชทเลย ฮีโร่สร้างเป็นไหมนี่
สร้างไม่เป็น
สามสร้างดิ
จบแบบง่ายๆสร้างไม่เป็น
สร้างยังแล้วอีกเรื่องนึงมีใครโดนไหมครับทหารจับมั่วอะไรเงี้ยอยู่ในจุดจุดนั้นแล้วโจรมันไปอะไรเงี้ยจะโดนทหารจับมั่วมีไหมครับ
โดนแต่ล็อกมือแล้วก็ให้ต่อยครับ
ใช่ครับโดนล็อกมือแล้วก็ต่อย ให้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 โดนกระทืบโดนกระทืบอะครับ
ทหารมันทารุณขนาดนั้นเลยวะ
ทั้งที่เราไม่ได้ผิดนะทั้งที่เราไม่ได้ผิดนะ
ไม่
ครับ
ทหาร
บางครั้งถ้าผิดอะครับ
เถื่อน
แต่รอบนี้ไม่ผิดครับโดนล็อกมือให้ต่อยให้อีกฝั่ง ให้อีกฝั่ง
ล็อกมือแล้วก็ซ้อมเราอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ครับให้ให้ให้คนที่คนจะปล้นผมต่อยครับ
เขาทำอย่างนั้นเลยวะ
จิตใจทบด้วยอะไรอ่ะ
นี่แหละนี่แหละที่ที่คนที่บอกผมมาผมได้ยินมา
มันไม่ควรหรือเปล่าวะน่ะ
ใช่ครับพี่บางครั้งมันก็รุนแรงเกินไป
อย่างเงี้ยเลย
ครับอยู่ในคุกก็โดนล้อเลียนครับ
ใช่ครับโดนล้อเลียนครับ
ผมมีแบบว่าที่เนี่ยอยากให้กลุ่มเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าทหารไหมเราไม่ได้อยากที่อยู่ใต้ใต้แบบใต้มือใต้ตีนมันอ่ะ
เชี่ย
ถ้าเกิดมันทำแบบถูกต้องอ่ะ ยังไงก็ได้แต่อย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกที่แบบมาทำร้ายประชาชนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันมีครับทหารที่ดีแล้วก็ไม่ดีเฮ้ยมาแล้วนะมาแล้วนะใช่ป่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮียแล้วใครเป็นอยู่กลาง
ใครจอดใครจอดกลางกันเหรอ
ใครจอดอ่ะ
รอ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 ยิงเลยยิงเลย
หยิบปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ ถ้ารักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหนควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหมด้วยรักที่มีในใจฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสู้
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช่ฉันไม่แค่อะไรแม้สู้สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะแค่แค่เธอ ขอแค่เพียงได้เจอสิ่งนั้นต้องการจะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย
อะไรอ่ะ ทำไมถึงมาดักกันขนาดนี้อ่ะ มีใครพอจะบอกได้ไหมเนี่ยอันนี้มันเรื่องอะไร
ยิงที่ซอมบี้
พวกผมคืนยุติธรรมให้พวกคนที่ไม่มีทางสู้อยู่แล้วครับ ไม่มีทางจะไปจับใครมั่วอยู่แล้ว คือมันมันเรื่องนี้แหละครับ
มันมาช้า
หรือว่าอะไรทำไมไม่มีใครพูดอะไรกับผมเลย
คุณยศอะไรครับเนี่ยยศจ่ายศ
หนึ่งสี่สาม
กองหรืออะไรครับ
จอมพลครับ
เอ่อช่วยอันนี้หน่อยได้ไหมครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อย
ผมจอมพลออยครับ
เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขาเว้ยอย่าอย่าอย่าไปยิงอย่าไปยิง
เพิ่มความสว่าง
จอมพลทอยเหรอ
เขาแสบตาไหมพี่
ใช่ครับ
จะส่องไฟเขาเดี๋ยวเขาตาเขาบอด
เออตาเขาบอดหรือเปล่าเก็บแสงเลยพี่เก็บแสงเลย
อันนี้คุณจอมพลทอยถ้าเกิดผมขออะไรคุณอยากได้ไหมครับ
ขออะไรครับว่ามา
คือคุณอย่าไปยุ่งกับกลุ่มของพวกผมแล้วก็กลุ่มทุกกลุ่มเลยได้ไหมครับ ไม่งั้นพวกผมก็จะจับมือรวมกันกระทืบพวกคุณนะครับ
ถ้าพวกคุณทำผิด ผมก็คงไม่ทำอะไรพวกคุณหรอก
คุณทำเกินกว่าเหตุ ใช่ใช่ใช่ล็อกมือแล้วก็ให้คนอื่นต่อย
แล้วเวลาแล้วเวลาโดนปล้นไม่เห็นตำรวจมาเลยนะครับ
ซ้อมผมด้วย
ไหนจะเรื่องล็อกมือมั่วอีก
ใช่ แล้วก็ให้คนอื่นซ้อมอีกอยู่ดีก็มาซ้อมผมรุนแรงมาก
ผมเคยล็อกมือคนแล้วเตะคนด้วยเหรอครับ
เคยครับประจ
เห็นนะแบบอยู่เป็นคลิปนะครับ ไม่ไปไล่เคสปล้นเลยนะ ใช่ครับยืนแต่งตัวอย่างเดียวเลย
เอาไปถ่วงน้ำด้วย
พวกมึงพวกมึงโดนอะไรกันมาบ้างเนี่ย
ปล้นเนี่ยแย่เขาแบบยืนขายของชิวเลย
มีคนเอาไปถ่วงน้ำด้วยเหรอวะเองเอาเจมอสเปล่าวะเนี่ยเนี่ย
ลูกสาวเจมอสโอเคคุณคุณแค่รับปากนะครับคุณจะไปยุ่งกับกลุ่มนะครับ
เยี่ยคนเยี่ยเลยว่าทำไมมันร้องกันเนี่ยโดนถ่วงน้ำ
คุณนี่ก็อึดเหมือนกันนะครับเนี่ยโดนกระสุนยิงขาไม่ลองสักแอกเลย
เร็วเฮ้ย
เขาฝึกมาดีหรือเปล่าพี่เขาฝึกแบบ
ทหาร
หน่วยรบพิเศษ
ใส่สงสัยก่อนน่าจะถึงน่าดู
ถ้าลั่นมาเออยี่แปลกเลยนะ
ไม่เข้าเลย
ตัวบงการอ่ะให้มากระทืบอันเนี้ยใครเป็นคนโดนอ่ะ
ใครเป็นคนโดนต้องกระทืบ
ต้องให้เดอะริปเปอร์อ่ะกลุ่มเดอะริปเปอร์เขามาคุยอ่ะ
โดนแม่แบ้ด้วย